ก่อนที่จะมาเราก็ดูจากโปรไฟล์พี่กาโต้แล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าพี่กาโต้น่าจะสามารถตอบโจทย์ที่ว่าผมต้องการอะไรเมื่อวานนี้ผมเข้าคอร์สของ Facebook Ads ซึ่งจากเดิมเนี่ยผมไม่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่ว่าเราก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมาก็หลายครั้งอยู่ แต่ว่าหลังจากที่ได้มาเรียนกับพี่กาโต้แล้วก็คือเราสามารถเข้าใจได้แบบง่ายแล้วก็ใช้ระยะเวลาสั้น มาเรียนตั้งแต่แรกแล้วก็คงจะเร็วกว่านี้เยอะ
ส่วนส่วนวันที่สองวันนี้ผมมาเรียนเรื่องการถ่ายภาพนะครับก็โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ไม่ไม่ค่อยถ่ายรูปมากนักไม่มีความรู้เลยการให้แสงการการจัดตำแหน่งของ product ในเรื่องของหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันมันมันคุ้มอ่ะแล้วก็คุณสามารถถ่ายถ่ายรูปออกมาทั้งทั้งที่คุณไม่จำเป็นต้องมีกล้องกล้องดีมากกล้องมือถือแหละแต่ถ้าคุณจัดวางตำแหน่งดีจัดมุมแสงดีทุกอย่างดีเนี่ยรูปของ product มันก็ออกมาสวยผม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 แนะนำให้สำหรับคนที่ที่อยากทำแบบสินค้าขายออนไลน์เนี่ยลองลองลองเรียนคอร์สนี้ดูครับผมว่ามันมันคุ้มค่าโดยความรู้สึกนี่คือเพราะว่าผมไม่ไม่ต้องบอกแล้วผมไม่ได้สนใจอะไรมากนะแต่สำหรับสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันคุ้มผมผมอยากแนะนำนะผมผมว่าผมโอเคผมว่าผมโอเคครับ